แม่จะว่าเป้า แม่จะว่าเราเป้า
ไปบ้า
ไม่ว่าไป
ไป
เครียด
แล้วก็ไปจับเลย
วันนี้เรามีผู้ช่วยคนใหม่ ผู้ช่วยคนใหม่มาช่วยผู้ช่วยคนใหม่แล้วผู้ช่วยนี่ โอ้ วันนี้เรามา ที่ บ้านป้าอ้วน นี่เรามาเอากระดาษลังแอร์ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผู้โดยสารลง ผู้โดยสารเข้าใจหน้าที่แล้ว ผู้โดยสารเข้าใจหน้าที่แล้ว เออ มินน้อยวันนี้มาช่วยป้าแอนบอก นะวันนี้เรามาเอากระดาษลังเนาะนะคะเมื่อวานนี้ ช่างติดเอนะคะจ้ะช่างติดเอเราก็มาเอากระดาษลัง วันนี้เราพาใครมาด้วย เราพาเด็กหญิงลลิสาเงินนาม
ไม่ถูกต้อง
<laughs> ลลิสา ลลิสาเก็บเร็วลลิสามาช่วยเก็บแล้วลลิสา ไปลลิสาจ๋าลลิสาจ๋า เดี๋ยวมันจะมีถุงขยะด้วยลูกเดี๋ยวเอาถุงขยะมาใส่ด้วย
ป้าแอน อันนี้อะไรอ่ะ
มันเป็นลังอะไรนะลูก มันเป็นลังแอร์ลูก แอร์
ทางแอร์ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
<laughs> เอ้ามันเป็นลังแอร์มันไม่ใช่มีคนอยู่
นี่เอาไว้คิดของ
นี่ทำอย่างนี้ลูก นี่เนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาไปขายมันได้ตังค์ลูกได้ตังค์
อยาก
อันนั้นทิ้งลูกอันนั้นทิ้งอ๋อหนูจะเอามันไปเล่นบอกโอเคโอเค
ไปเล่นที่นี่เหรอ
เนี่ยอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้ง อันนี้น่ะอันนี้ก็เล่นได้แล้วเนี่ยนี่นี่มินนี่ <laughs> มาทางพี่ไปมาทางพี่ไป
นี่พี่ลินคิด ให้มา เจอที่ของแน่นอน
เมื่อวานช่างเขามาติดแอร์ เขามาติดแอร์ เราก็มาเก็บ
มันไม่ใช่โจรนะ
ฮะ
คือตั้ง
ช่างเขาเป็นช่างเขาไม่ใช่โจร <laughs> มินน้อยบอกว่า <laughs> ช่างไม่ใช่โจรใช่ไหมภาษาว่าโอ้ย เอ้าทำไมมันไปทะลุตรงนู้นล่ะ อันนี้มีขวดน้ำด้วย
แอนกดดันข้างหลังอ่ะ
จ้าจ้าเอามาช่วยป้าแอนที่มาช่วยป้าแอนสิ
อันนี้ของเล่นหนู
ของเล่นหนูโอเคเอาไป โอ้ โดนหัวโป๊กเลย อันนี้ไปไว้ที่รถลูกอันนี้ขวดน้ำไว้ที่รถไป อันไหนของเล่นหนูก็ขึ้นรถไปก่อนลูก ของเล่นของลลิสาขึ้นรถก่อน ไป ไป นะอันนี้ของเล่นนางนะ ของเล่นของลลิสานั่นน่ะ วันนี้วันเสาร์นะมินน้อยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็วันนี้ก็ได้เล่นอยู่กับสวแล้ว ใส่ด้านหลังรถใส่ด้านหลังรถใส่งั้นนั่งไม่ได้เลย นี่เขามาใส่ด้านหลังรถลูกเดี๋ยวไปเอาตรงนู้น เนี่ยมาใส่ตรงนี้ลูก มาใส่ด้านหลังไว้ก่อน เดี๋ยวไปถึงนู้นเราค่อยเอาออกมา เอาลูกมา อีกอันหนึ่งแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่ง จ้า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  เสียงเจ้าจ้าโอ้ยโอ้โห ขึ้นรถเลย ไม่ <laughs> แม่มาก็ได้ของเล่นเลยนะเจ้าดิ ลากป่ะ ลากไปไหม ไปช่วยกันลากไป ไปลากไปลากไปมันเบาลูกมันไม่ได้มันเป็นลัง ไป นี่ถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จอดตรงนี้ เดี๋ยวหลบร่มก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะร้อน
จะไปดม
มา อันนี้มันขายไม่ได้ ต้องทิ้ง เอา <laughs> อยากเล่นโอ๊ย <laughs> มันต้องเอาไปอันนี้มันเล่นไม่ได้ลูกมันเล่นไม่ได้อันนั้นน่ะเล่นได้อยู่ อันนั้นน่ะเล่นได้อยู่ลูก นี่ข้างล่างก็มีอีกนะเนี่ย ข้างล่างก็มีอีกนะลูก นี่ข้างล่างมีอันใหญ่เลยลลิสา มีน มันจะไม่มีที่นั่งเลยลูกเอามาไว้ข้างหลังก่อนเดี๋ยวไปถึงนั้นเดี๋ยวเราค่อยยกออกลูก
ไม่ทำแบบนั้น
เราต้องแพ็บไปก่อนนะไม่งั้นจะเต็ม แป๊บหนึ่งเด้ออลิสานั่งอยู่บนรถนั่นแหละลูก มาให้กำลังใจก็พอ นะให้กำลังใจก็ดีแล้ว เหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกลังหนึ่งลูก
แล้วแอดมินไง
จ้าน้องแอดมินจ้าน้องแอดมินอ๋อให้เรียกน้องแอดมินบอก น้องแอดมินคนเก่ง ได้หนึ่งถุงแล้ว แน่ใจนะว่าจะถือน่ะ มันจะเกะกะเราไหม ข้าวนี่สวยสวยมากเลยนะคะ ต้นข้าวสวยเพราะว่าเราปลูกข้าวโอ้เราปลูกผักเนาะแล้วเนี่ยตรงนี้เอแดนก็ปลูกผักนะดูมันขึ้นนะโอ้โหดูต้นขึ้นนะ FC นะเพราะว่าบางทีใส่ปุ๋ยถึงด้วยนะใส่ปุ๋ยถึงนะก็เลยทำให้แบบ ต้นข้าวนะต้นสูงมากแล้วก็สวยมากนะช่วงนี้เห็ดอะไรมันก็หายไปแล้วเนาะมีน้อย เอ้ามีน้อยไปไหนแล้ว นะเห็ดเห็ดอะไรมันก็ยังไม่ขึ้นแล้วเนาะแล้วนี่ค่ะกล้วยนะคะกล้วย นี่ค่ะกล้วยนะคะ นี่กล้วยกำลังขึ้นนะอันนี้ต้นยางนาเนาะ ต้นยางนาก็กำลังโตนะ กำลังเติบโต นะต้นข้าวสวยงามมากเลยนะเป็นธรรมชาติดูแล้วก็โล่ง สบายตานะเราเห็นอะไรที่มันเขียวๆเนาะ นะคะนี่นะคะ FC อันนี้ก็จะเป็นที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงใหม่ตอนนี้นะคะหญ้าขึ้น <laughs> ตอนนี้หญ้าขึ้นแล้วนะคะ